บุ๋ม ปนัดดาเผยภาพอวดท้องใหญ่ไม่มีใครรู้ท้อง สามสิบแปด สัปดาห์ค่ะ ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับบุ๋ม ปนัดดาเราเห็นว่าแม่บุ๋มนั้นทำงานอย่างหนักแค่ไหน ก็มีเวลาดูแลลูกๆอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง และจากที่ทราบกันว่าเธอนั้นเพิ่งประกาศก่อนคลอดว่ากำลังจะท้องลูกคนที่สองกับสามีก๊อตอาทิตย์ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮายินดีกับทั้งคู่ ล่าสุดแม่บุ๋มได้โพสต์ภาพในอดีตวันนี้ของปีที่แล้ว ที่กำลังท้อง สามสิบแปด วีคพร้อมระบุแคปชั่นว่า วันนี้เมื่อปีที่แล้วงานนี้เอาแฟนคลับคอมเมนต์สนั่นถึงประเด็นข้างต้น ทั้งบอกว่าแล้วก่อนจะคลอดยังลุยน้ำท่วมแบกของอยู่เลย ที่งงคือไม่มีใครรู้ว่า สามสิบแปด วีคในตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกแล้วเกือบวิ่งอัจฉริยะรอบด้านหล่ออีกต่างหากค่ะ เรียกได้ว่าแม่บุ๋มนั้นสวยวันสวยคืน อุ้มท้องดีเก่งรอทุกหอมแก้มอยู่แล้ว พออีกด้วยพรางได้เนียบมากค่ะ ไม่บอกนั้นไม่มีใครรู้เลยล่ะค่ะ